ทั้ง finns และ har แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ Finns กับ har ความต่างคือ ถ้ามันมีถ้ามันมีคนเป็นประธาน ถ้าประธานเป็นคน เช่น เช่น jag har finns และ har แปลว่ามีเหมือนกัน Jag har två barn อันนี้ประธานเป็นคนค่ะ เป็นคนนะคะ เอาเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนให้ให้เห็นความต่างนะคะ จริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อย เดี๋ยวไปดูใน น่าจะอยู่ในคอร์สเขียว Jag har två barn แต่ถ้าบอกว่ามี มีอาหารในตู้เย็น Det finns mat i kyl i Det finns mat i kylskåpet. Det finns mat i kylskåpet นะคะอันนี้คุยกับคุยกับลูก มันมีอาหารในตู้เย็นนะลูกนะคะ เราจะคิดแบบไทยก็ได้ว่ามัน มัน แต่ว่าบางทีคนไทยไม่ได้พูดมัน คนไทยพูดแค่ว่า มีอาหารในตู้เย็นนะลูก พอฟังคำว่า มีอาหารในตู้เย็น ใครมีอาหาร ไม่ได้บอกว่าใครนะคะ ถ้าอยู่ๆโผล่มา มีเลย ไม่ได้มีประธานที่เป็นกิจจลักษณะ ไม่ได้มีประธานที่เป็นคน ให้ใช้ finns ได้ โอเคมะ โอเคมะ โอ้โห